วันนี้จะให้ดูน้องพริกแจวนะครับ ชิวา T-cup อายุห้าเดือนแล้ว ตัวเท่าเด็กสองเดือนอยู่เลย อ่ะเด็กมาเนี่ยเด็กอ่ะเด็กอ่ะกินไก่ครับกินไก่กันก่อนนอน พริกแจวมานี่เร็ว พริกแจวมาเร็ว น้องแทะไก่กัน น้องเป็นตัวกินไก่ เด็กๆจะชอบกินไก่ต้มนะครับ มีประโยชน์เนาะ ให้โปรตีนด้วย อร่อยด้วย พริกแจวมาสิลูกมา อ่ะน้องอ่ะใครจะกินนะน้องเอาเลย น้องเอาเลยน้องเลย แย่งกันแย่งกันตู้ตายเรื่องกินไก่เนี่ย ตัวกินไก่อ่ะพริกแจวมาพริกแจวมาดูครับห้าเดือน ห้าเดือนกับสี่สิบวัน ใครทะเลาะกัน พี่แจวกินเก่งนะครับแต่ว่าไม่ยอมโตชิวา T-cup ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ โตเต็มที่น้ำหนักตัวก็ จะไม่เกินหนึ่งกิโล สองขีดอะไรเงี้ย โลสอง อ้วนๆนะครับ เลี้ยงยากครับตอนเด็กก็จะแบบร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ เหมือนกับคนแคระอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะอ่ะอ่ะคนสวยคนสวย พี่แจวเป็นผู้หญิงเป็นเด็กหญิง อันนี้เป็นหนุ่มสีครีม อ่ะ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  จับไม่ถูกเลย ทุกคนชอบกินไก่นะครับ ถ้ามีไก่นี่สู้ตายเลย พี่แจว พี่แจว นี่กัน ไหนดูสิดูสิตัวเท่าน้องมาน่ะ ตัวเท่าน้องเลย หกเดือน เอ้ยไม่ใช่ห้าเดือน ห้าเดือนกับสี่สิบวัน ไซส์ไล่เลี่ยกันเลย อ่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆกินไก่ต่อนะครับแล้วก็จะนอนละ ชอบชอบกินไก่กัน แต่ก็ต้องให้กินอาหารเม็ดด้วยนะครับ เพราะว่า ไก่อย่างเดียวก็จะได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนเนาะจะไม่มีคาร์โบไฮเดรต